โอเคครับผม อันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Channel OwlMax เช่นเดิม ก็อันนี้เป็นคลิปตีบอสปราสาทที่สามนะครับ หรือก็คือตัวน้องวาคิลี่นะครับของเอเดเนีย ก็เป็นบอสเอเดเนียประจำรายอาทิตย์นะครับ ก็ถ้าเกียร์ถึงก็มาตีได้ ผมไม่ไม่เคยลงปราสาทสามนะครับ อันนี้เพิ่งลงครั้งแรก ก็พยายามทำไกด์ทิ้งไว้นะครับ เห็นยังไม่ค่อยมีคนทำหรือเปล่าวะ โอเค หลักๆบอสไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถึกประมาณนี้นะครับ พูดว่าถึกเลย เปิดมาก็เดี๋ยวพาดูท่านะครับ พาวิดีโออ่า เริ่มที่ท่านี้ก่อนเลยนะครับ ท่านี้คือบอสจะสร้างเหมือนรันเวย์ขึ้นมา แล้วจะวิ่งนะครับ อันนี้มันเกิดได้ทั้งแต่ละมุมนะ ขึ้นอยู่ว่ามันวิ่งด้านไหน อันนี้คือมันวิ่งจากฝั่งนี้มาทางนี้นะครับ ก็คือจะมีรันเวย์อยู่ห้าทางนะครับ วิธีแอบหรือวิธีรอดของคุณก็คือ iframe ทะลุผ่านบอสไปเลย หรือไม่ก็ไปหลบซ้ายสุดหรือขวาสุดนะครับ ขึ้นอยู่กับทางที่ว่ามันวิ่ง ถ้าเกิดสังเกตตรงเนี้ยมันจะไม่มีตัวอะไรวิ่งนะครับ ก็คือสามารถไปยืนหลบได้ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ skill นี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก น่าจะหลบไปได้แล้ว แต่ก็แนะนำว่าอย่าโดนนะครับ รู้สึกว่าโดนทีเดียวตายนะ ผมเคยโดนรอบนึง หลังจากนั้นคือไม่ไม่โดนเลย ไม่อยากโดนเลยครับ เพราะว่ามันแรงเกิน โอเคนะเข้ามาตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับ ตีบอสได้ตามปกติ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ อันนี้ก็ถ้าตีหลังได้ก็ตีนะครับ มีตัวช่วยเยอะ ส่วน buff ก็เหมือนเดิมนะครับ กดยาเอเดเนียกด กดยาอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ อาจจะเป็น เอ่อ ยังไงต้องเป็นน้ำเอเดเนียอยู่แล้วล่ะคนเอเดเนีย แล้วก็จะเป็นยายักษ์หรือว่าทะเลลึกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณจะกด มีอะไรก็กดอันนั้นแหละครับ สองอันนี้แม่งดีอยู่แล้ว หรือจะเป็นผลกดผลใหม่เลยก็ได้นะ แพงเหมือนกัน เออไม่ใช่แพงดิแรง ส่วนท่านี้นะครับ บอสจะ เอ่อ ผมขอกลับไปหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้พูดไม่ทันเนาะ บอสมันจะ dash ครับ ไปอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็ชาร์จคลื่นยิงออกมา พอยิงเสร็จแล้วปุ๊บ จะมีร่างแยกออกมานะครับ แล้วก็ยิงตาม อันนี้คือแนะนำว่าถ้าเราไวพออ้อมไปข้างหลังบอสนะครับทำ damage ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็หลบแล้วกันนะครับ เอาตัวรอดให้ได้ก็พอ เดี๋ยวมี phase ให้ตีเรื่อยๆ อันนี้ก็พยายามเข้าหลังบอสนะครับ ถ้าอาชีพมี skill โดดเข้าหลังเลยก็สบาย โอเค ตรงนี้คงไม่น่ามีอะไรละ แต่ก็ไปสักพักแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีบอสระเบิดห้องนะครับ อ่า phase นี้แหละครับ บอสระเบิดห้อง มันจะแดงทั้งห้องเลยนะ ก็คืออย่างแรกคือมาหลบตรงเสานี้นะครับ ที่ผมอยู่ อันนี้มันระเบิดสองรอบนะ พยายามหลบหลังเสาก็ได้ คือเสาอะมันมีอยู่สี่มุมนะครับ ตรงนี้อันนึง ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือสี่ทิศเลย เป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบนะครับ ก็ในบรรดาสี่เสาเนี่ย มันหลบได้แค่เสาเดียว ผมบอกแค่นี้แล้วกัน <laughs> ยังไงก็พยายามมาหลบแล้วกันนะครับ หรือถ้าเกิดใคร iframe แม่นๆ ก็ iframe หลบไปก็ได้นะครับตรงกลาง แต่ว่าถ้าเกิดเอาชัวร์จริงผมก็แนะนำว่าแบบให้เรามายืนหลบหลังเสาดีกว่า ส่วนอันนี้เป็นลูกแก้วนะครับสีทองทอง ถ้าเกิดว่าคุณอันนี้ผมไม่ได้เล่น remaster เนาะมันมันเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเกิดคุณเล่น remaster ไอ้ลูกแก้วสีทองเนี่ยมันเห็นชัดมากเลย แล้วก็เวลาคุณตีจนบวมแล้วมันระเบิดออกมาเราจะได้เป็น buff นะครับเพิ่ม เอ พี ร้อยหนึ่งกับ ดี อาร์ ร้อยหนึ่งนะครับเป็น buff อยู่สิบห้าวิมั้ง ก็ถ้าเกิดเก็บ buff ได้ก็เก็บนะครับ โอเคอันนี้ก็ บอสเอ่อหลอดเลือดแรกคงไม่น่าเป็นอะไรมากเลยครับเดี๋ยวช่วงสองบอสจะแปลงร่าง แล้วก็เดี๋ยวเออ phase แรกมันมีที่นี่หว่าเล่นลูกบอลเดี๋ยวนะลืมเลย รอไปตอนเล่นลูกบอลแล้วกัน อ่ะใกล้ๆ phase นี้นะครับคือเล่นลูกบอลแล้ว อันนี้บอสระเบิดพื้นนะครับไม่มีอะไรตบหลังเสาเหมือนเดิม หรือจะไปเต้นรำตรงกลางก็ได้แหละครับถ้าเกิดว่าเราพิวเนาะ อันนี้ก็สังเกตนะครับเอาบอสวิ่งก่อน ให้บอสวิ่งก่อน สังเกตเนาะเสาพวกนี้ครับมันจะมีสี่มุม พยายามดูสีที่เสานะครับผมอธิบายง่ายคือเสามีสี่ก็มีสี่เสาใช่ไหม ในสี่เสาเนี่ยครับมันจะมีแสงสีทองขึ้นสามเสาแล้วจะมีสีแดงขึ้นอันนึง สีออกแดงๆดำๆอ่ะ คือพอแสงมันขึ้นปุ๊บมันจะปล่อยลูกแก้วออกมาครับแล้วก็ให้คุณอ่ะวิ่งไปเอาตัวชนลูกแก้วครับที่เป็นสีแดง เอ่อพูดผิดนะไม่ใช่ลูกแก้วสีแดงเสาที่เป็นสีแดงครับจะปล่อยลูกแก้วออกมา ให้คุณไปบังเสาที่เป็นสีแดงแล้วปล่อยลูกแก้วครับอย่าให้ไอ้ลูกแก้วตัวนั้นมันเข้าบอสได้ ก็ดูยากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ เอ่อสีมันขึ้นแป๊บเดียวเราต้องมองดีๆแล้ว เฮ้ย ผมหยุดไม่ทัน อ่ะนี่เป๊ะ คุณเลยเสาตรงนี้ไหมครับนี่แหละคือสีแดงนะครับเสามันไม่ได้ขึ้นที่ไฟนะมันจะขึ้นที่ ตรงฐานเสาครับอันนี้คือสีแดงแปลว่าตาเนี้ยผมต้องวิ่งไปเอาตัวบล็อกเสาตรงนี้นะครับส่วนเสาอื่น คือถ้าคุณเห็นสีแดงแล้วอะให้ตามไปสีแดงเลยมันผมไม่เคยเจอสีแดงสองอันนะ อย่างอย่างน้อยคือเอ้ยเจอคือคือแค่แบบเจอสีแดงอันเดียวที่เหลือจะทองหมดนะครับอันนี้แดงอันนี้ทองนะครับนี่ก็ทองนี่ก็ทอง แปลว่าเราต้องบังฝั่งนี้นะครับจะเดินมาบัง นี่เอาตัวชนเฉยๆนะครับไม่ต้องตีก็ได้ ไอโซนไอโซนสามลูกเนี่ยให้มันเข้าตัวบอสไป ส่วนบอสมาชาร์จพลังแห่งความมืดนะครับก็คือ ต้องเอาความมืดออก เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าครับในคลิป ถ้าเกิดมองไม่ทันไปจอดูนะครับไอ้สีแดงอะขึ้นทางขวา นี่ต้องเอาบังเสานี้ อ่า ต้องเล่นอย่างเงี้ยครับประมาณสามเฟสถ้าผ่านหมดก็เรียบร้อย จบ อันนี้ทองนะครับ อ่าที่แดงซ้ายแดงนะครับ เดี๋ยววิ่งเข้าแดงกับซ้ายปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพอนี้ชนปุ๊บก็จบแล้ว ที่เหลือคือเป็นสีทองธรรมดาก็จบถือว่าผ่าน ผ่านเฟสนี้ เฟสนี้จริงๆก็ไม่ได้ยากนะมองหมุนๆกล้องไวๆแล้วกันครับ นี่เดี๋ยวบอสจะ stun นะครับ เฮ้ย stun สิวะ โอเค stun แล้วครับนี่ก็ตีต่อได้เลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับทีนี้ก็ไล่ตีบอสตามปกติไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้เป็นบอสนะครับ พอเราตีหมดของเรื่องแรกปุ๊บบอสจะแปลงร่างนะครับหรือก็คือกางปีกก็เฉย อันนี้กางปีก อันนี้ไม่ได้มากนะครับ หลบของที่เขาโปรยลงมาก่อนเนาะ อันนี้หลบหลังเสาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันปามาจากข้างบน ก็เดินหลบๆไปเรื่อยก็ได้ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็สู้ปกตินะครับ สู้นี่คือ แบบแค่เป็นเหยื่อบอสอะบอสมันเราตีบอสไม่ได้เลยครับ บอสมันใจดีอยู่ มันจะบินอยู่เนาะ ตีได้ตอนที่มันลงมาชาร์จหรืออะไรพวกเนี้ย แต่แต่อย่าเสี่ยงเลยจะตาย โอเคครับ พอตีไปสักพักหนึ่งบอสจะเข้าอีก phase หนึ่งนะครับ phase นี้เป็น phase ตอนแรกสุดเลย คือบอสจะเสกลูกออกมานะครับ ให้ไล่ตีลูกให้หมด ถ้าเกิดตีลูกหมดแล้วมันทัน บอสมันจะลง มันจะตกมา stun นะครับ จะไล่ตี อ่ะ อันนี้บอสล่วงแล้ว stun ก็ตีฟรีแล้ว ที่เหลือมีอะไรนะครับ ก็คือหลบๆสู้ๆไปเรื่อย นี่ผมจะเริ่มจอนะครับ ไปดูอีก phase ถัดไป phase นี้บอสจะไปอยู่หน้าเสานะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับการตีเสาแหละ แต่ว่าบอสจะเปิดประตูมิติเอาลูกออกมานะครับ แล้วก็ให้คุณเคลียร์ลูก เสร็จแล้วให้ตีตีตัวเนี้ยครับ ตัวลูกที่ว่าอยู่ตรงเสานะครับ ตีพวกนี้นะครับ จะมีอยู่สี่มุมมั้ง ได้ตีให้ครบก็ได้ครับ โอเคตายครับ อันนี้ก็ต้องไปตีมุมหนึ่ง แต่เฟสนี้ไม่ได้ยากนะครับ มันเวลาเราเยอะ เคลียร์ลูกเคลียร์อะไรไป แล้วก็ตีพวกนี้ก็ได้ครับ ชิวๆ สองหรือสี่อันนะครับ พยายามไล่ตีให้ผม จริงๆคือลงรอบแรกที่ผมแบบลงช้ามากครับ เหมือนพยายามดูท่าบอสให้เยอะที่สุดอะ แต่ก็พยายามตัดคลิปมานะ จะได้แบบเผื่อคนเขาลงมาถึง นี่ก็มีอะไรครับ ตีนวดบอสปกติ ที่เหลือก็มีอะไรครับ ไล่ตีบอสปกติ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็ คลิปนี้คือ guideline เบื้องต้นก็คือแค่เป็นการหลบ skill เนาะ แล้วก็ไป เอ่อ วางลูกแก้วอะไรพวกนี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ยังไงก็คลิปนี้ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยว ช่วงท้ายคลิปหลังจากนี้ไปมันจะเป็นเหมือน เอ่อ คลิปที่เฉยๆครับ ว่าแบบตอนผมตีบอสไปยังไงอะไรพวกนี้นะครับ แบบเต็มคลิปแล้วกันแปะไว้ให้ดู โอเค ก็เดี๋ยวรับรางวัลไป ได้เป็นกล่องนะครับ ไม่มีอะไรมากอาทิตย์ละครั้ง โอเค งั้นก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ สวัสดีครับ
Not gonna stop till I'm finished, not gonna drop to my limits. Deep in my chest, I'm inhaling, believing, testing and failing. You gotta flip everything in your mind. Take the limiting thoughts and turn them into your why. Prove to yourself you're worth it, you deserve it.